เรือนหอของเต๋าสมชาย เรียกได้ว่าเปิดรักฟ้าแลบรู้จักแค่ 3 เดือนเป็นแฟนกันได้ 14 วัน แต่งแล้วแหละค่ะฝ่ายหญิงลั่นการตัดสินใจเกิดจากความรัก อีกทั้งสงสารอยากจะปกป้องเต๋าเผยเป็นคนที่บอกฝ่ายชายเองว่ารุ่นนี้เนี่ยจะต้องท้องก่อนแต่งแล้วนะ เรื่องราวความรักของทั้งคู่เนี่ยบอกได้เลยนะคะ ว่าเกิดจากการที่ไปดื่มเหล้าไปแฮงด้วยกันแล้วก็เจอกันค่ะ แต่ไม่มีโอกาสได้ทักทายกันสักทีจนมีวันหนึ่งแล้วเนี่ยทั้งคู่จึงตัดสินใจทักกัน แล้วพี่เต๋าเองเนี่ยก็บอกว่าจะจีบทางด้านฝ่ายหญิง แต่ฝ่ายหญิงเองก็คิดว่าเกิดจากการที่เต๋านั้นเมาหรือเปล่า เลยทำให้พูดออกมาว่าอยากจะจีบตน แต่พอรุ่งเช้าวันต่อมาฝ่ายหญิงบอกว่าดูแล้วฝ่ายชายเองเนี่ยอย่างพี่เต๋าก็เริ่มมาจีบตัวเอง ก็เริ่มสานสัมพันธ์ความรักของทั้งคู่กันมากขึ้น จนในที่สุดมีข่าวออกมาว่าเหตุที่ฝ่ายหญิงท้องนั้นเกิดจากการที่พลาดหรือเปล่า จริงๆแล้วทั้งคู่ออกมาพูดเลยนะคะว่าไม่ได้พลาดแล้ว แต่เป็นความตั้งใจของทั้งคู่ เป็นความรักที่ต้องบอกเลยนะคะว่าใครเห็นเนี่ยต้องอิจฉากับความรักของทั้งคู่จริงๆเลยค่ะ น่ารักจริงๆ จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ